เอาละครับหลังจากตีเส้นวัดระยะ ขอบบ่อ ดูครับก็เริ่มงานแล้วครับ ตีเส้น วัดระยะ ขอบบ่อครับ เส้นขาว ก็เริ่มแล้วครับ เป็นการ งานถอยดินครับ <laughs> เจ้าของนาบอกว่าอยากได้ทางครับ ก็เลย บ่มีหกล้อเพิ่นเลยเอาคันนี้ครับมาถอยดินครับ กับแมคโครคันเล็กของเราคือเก่านะครับ เริ่มแล้วตอนนี้ แดดครับกลางทุ่งนา พอดีหกล้อบ่ว่างก็เลยใช้คันนี้ครับ รอไปติดตามว่าเพิ่นสิเทด้ามแจ๋วบ่แจ๋วครับ ลองเบิ่งนะครับนะครับไปแล้วครับ มาเบิ่งกันครับ โอ้เพิ่นทำสุดยอดอะไรครับโอ้สุดยอดครับ เพิ่นไปแต่งมาครับใช้ด้ำครับ เฮ้ย ยอดครับผม เป็นงานถอยครับถอยดิน ขุดสระถอยดิน ติดตามชมกันต่อไปครับ วันนี้อยู่กันยาวๆ เอ้ยทักทายแล้วครับ ทีมงานทีมงาน สระน้อยของเฮาครับแล้วครับมื้อนี้ อาจสิค่ำมืดแด่สักหน่อยครับ หลังจากเพิ่นถอยดินขึ้นไปไว้หลายแล้วก็ เป็นการจกครับบ่นะ เบิ่งเขียดเขียดขาวบ่ได้ครับ ที่ตีเส้นไว้คือเขียดสระเนาะ นี่ก็ คือ เป็นเขตกันคู ก็ถือว่าคูใหญ่อยู่ครับ เนี่ยโอเคโอเค โอ้เบิ่งเอาครับคนครับยันแต่บ่ได้ทักทายครับ ยันแต่ลืมกันเนาะ สนใจก็ติดต่อได้เด้อครับสำหรับ การขุดสระของแมคโครคูโบต้าคันเล็กคันจิ๋วของเฮาเนาะครับ ราคากะกันเองครับบ่แพงครับ ถ้าอยู่ในเขตสกลกะบ่แพงปานใดครับ สระหน่วยนี้ก็ตีว่าราคาทั้งถอยดินทั้งหยังเอาไปนี่เนาะครับกะตีราคาไว้ หมื่นห้าพัน ครับ สระกะยาวประมาณสิบห้าเมตรครับ กว้างกะสิบเมตรครับ ถามเพิ่นแล้วครับเพิ่นว่ามื้อนี้สิเอาให้แล้วครับ อาจสิมืดแดดก็คือสิเอาครับนี่ครับ ทั้งเบิกหน้าให้พร้อมครับ ในราคา หมื่นห้าพัน ครับ เบิกหน้าเฮ็ดทางให้พร้อมเที่ยวลงมา อันนี้คือดินที่เรา ทอยมาครับ เอาไว้ปลูกเถียงเพิ่นว่าปลูกเถียงแล้วเก็บเป็นทางเข้าครับ สำหรับรถดำรถแต่งเฮาก็ ตอนนี้ก็จอดแล้ว เป็นรถดำแต่งนะครับเปิดแต่งไว้ใส่สำหรับรถเกี่ยวเกี่ยวข้าวเอาเทข้าวครับแต่มื้อนี้จำเป็นต้องมา ทอยดินครับเพราะว่าหกล้อบ่ว่างครับ อันนี้คือเขตสระได้ครับตีเส้นขาวอันนี้ครับ จบไปก็เริ่มออกบ่อแล้วครับเนาะ อ่าเริ่มดูดีแล้วครับเป็นทรงสระแล้วตอนนี้ กำลังทำการแต่งกันเนาะครับตอนนี้ก็ได้ ออกกล้องเพิ่นแห้งเห็นเล่นนะโชเฟอร์ก็ได้เบิ่งเอาครับคนขับก็ได้ มีทีมงานมาคุมอยู่สามครับตอนนี้ครับ ทั้งขับรถดำเดียทั้งขับรถไถเดียครับทีมงานก็ได้ อ้าวครับวันนี้เพื่อนมีเด็กน้อยลงไปหาปลาแล้วครับผู้หนึ่งครับ โอ้มันหนักลายยางเขาเห็นบอกคนคุมผมครับ โอ้เห็ดไปว่านี่อ้าวอ้าวคำเพื่อนออกสื่อเพื่อนละเห็ดไปครับ คือว่าละครับลูกหลานแถวนี้พอดีขี้ดื้อเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวไปเบิ่งดินตัวเพิ่นถอยไว้เลยครับว่าสิเป็นอะไรเนาะ สำหรับแมคโครเฮาก็ได้ มื้อนี้ก็ตอนนี้ก็บรรยากาศก็ ผู้ดีคักครับกำลังลมพัดเย็นๆค่ำๆ
ตะเวนสิตกดิน
อืมนี่ครับบรรยากาศตะเวนสิตกดินแล้วบักน้อยๆนี่ว่า
โอ้ย ขับรถเอวไปสายเติมน้ำมันพร้อม เอามอเตอร์พร้อมเด้อโอ้ย
นี่ครับ
เตอร์เสียง
แต่ก่อนแต่ก่อนเป็นคะน้าครับ เป็นคะน้าหมด
เอามาเพียง
พอดีข่าแล้ว เอาเอาเสียเบิ่งเบิ่งบักน้อยๆอันนี้ ออกกล้องเฮ้ยมึงไปใส่ โอ้ยกูนึกว่าสิเอารถคันนี้เบ้อ
สายยางกับไอ้มอเตอร์มันเด้อ
บ่บ่บ่
เอาเดี๋ยวไปยัง สายยางกับมอเตอร์ต้องยังมา มันอยู่ในรถอ่าเออ
หน้าตาคือกระป๋อมอีแซกนี่ไงกูไปถ่ายเนาะโอ้ย <laughs> เมื่อไงดูครับกระป๋อมปีจะไกอยากออกกล้องเหมือนว่า อ่าครับ หลังจากที่ติดตามเพิ่นมาตั้งแต่เช้ากะ ยังได้สำนีอยู่ครับ อ๋ออะไรก็ฝากติดตามซะหน่วยนี่เด้อครับผม ว่า สีงามหรือสีใหญ่ขนาดใดแต่ก็เบิ่งแล้วก็งามอยู่แล้วครับ เพราะว่ามื้อนี้มันก็ค่ำแล้วครับผมก็ สิขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเนาะครับ เอาไว้ เดี๋ยวผมสิถ่ายตอนมันเรียบร้อยให้เบิ่งเนาะครับตอนมันแล้วแล้ว ว่ามัน คักหรือบ่คักแต่แต่แต่ก่อนกามาเฮ็ดกะคักนะครับ ถือว่างานฝีมืออยู่ได้ครับสำหรับ เพิ่นไทยขับแมคโครนี่ก็ได้ อ่าเบิ่งเพิ่นกำลังรูป กำลังแต่งครับ ฝากติดตาม บัตรซะแล้วนะครับผมโอเคครับผมครับขอบคุณที่ติดตามนะครับเด้อ สวัสดีครับ